สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้อง FC ทุกท่านครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะครับ เห็นไหมครับ จะพาทุกท่านนะครับ มาชมเหรียญพุทธซ้อนนะครับ ตามหน้ากล่องกันเลยนะครับ เห็นไหมฮะ เป็นรุ่นแซยิกนะครับ แซยิกเศรษฐี97 นะครับผม พ่อท่านพรหมนะครับ วัดพานุภาพนะครับ จังหวัดปัตตานีนะครับผม พ.ศ. 2556 นะครับ ก็ตามหน้ากล่องกันเลยนะครับ ไม่เป็นการเสียเวลาครับ เรามาชมกันเลยดีกว่าครับ ว่าข้างในจะเป็นแบบไหนนะฮะ แต่เหรียญเขาก็บอกอยู่แล้วนะครับ ว่าเป็นเหรียญพุทธซ้อนนะครับ เรามาชมกันเลยดีกว่าครับ นี่ แกะออกมาแล้วก็จะเป็นเหรียญพุทธซ้อนนะฮะ ตามที่หน้ากล่องบอกเลยนะครับ มาขออนุญาตเอาขึ้นมาแป๊บหนึ่งนะฮะ นี่นะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับผม เป็นเหรียญเสมานะครับ ชัดไหมครับ ชัดไหมครับ นี่นะฮะ เป็นเหรียญเสมาเนื้อทองแดงนะครับ พุทธซ้อนนะครับ เห็นไหมครับ ด้านบนก็เป็นหลวงปู่ทวดนะครับ นี่ด้านล่างก็เป็นหลวงปู่ทิมนะครับ หรือท่านอาจารย์ทิมนะครับ วัดช้างให้นะครับผม สวยงามครับสำหรับเหรียญนี้นะฮะ เห็นไหมครับ หน้าหลวงพ่อคมชัดมากๆเลยนะครับ นี่นะครับ ท่านอาจารย์ทิมก็คมชัดมากๆเลยนะครับ นะฮะ ตรงนี้เขียนเป็นหลวงพ่อทวดนะครับ เหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ ตรงนี้เขียนเป็น ท่านอาจารย์ทิมวัดช้างให้นะครับ นี่มีช้างนะครับ2ตัวนะครับ ด้านข้างนะครับ ตรงนี้เป็นอักขระยันต์นะฮะ เสมาด้านหน้าสวยคมนะฮะ ไม่เป็นการเสียเวลาเรามาลงกล้องดูรายละเอียดกันเลยดีกว่าครับ นี่ดูหน้าหลวงปู่ทวดก่อนนะครับ โอ้โห สวยคมจริงนะฮะ ราคาเล่นหายังไม่แพงนะครับ นี่ดูหน้าอาจารย์ทิมนะครับ โอ้โห สวยงามมากๆเลยนะฮะ เห็นไหมครับ คมๆเลยนะฮะ เกษานี่คมชัดมากๆเลยนะครับ รายละเอียดนะฮะ ดูฟอนต์ตัวหนังสือนะครับ นี่นะครับ คมๆเลยนะฮะ แบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ โอ้โห รายละเอียดคมชัดมากๆฮะ นี่นะครับ เป็นพระใหม่นะครับ นี่เป็นพระใหม่นะ ขอย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ สวยคมเลยนะฮะ สำหรับเหรียญนี้นะครับ เรามาชมดูด้านหลังกันดีกว่าครับ ไม่เป็นการเสียเวลานะฮะ ด้านหน้าเป็นพุทธซ้อนแล้วนะครับ เป็นหลวงปู่ทวดกับอาจารย์ทิมนะฮะ เรามาชมดูด้านหลังกันดีกว่าครับ นี่สำหรับด้านหลังก็จะเป็น หลวงพ่อพรหมนะฮะ เห็นไหมครับ ก็ตามหน้ากล่องเลยครับ หรือพ่อท่านพรหมนะฮะ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่ตรงนี้ก็ต่อโค้ดนะครับ สังกติต่อโค้ดกอไก่นะฮะ เห็นไหมครับ ตรงนี้ต่อโค้ดเหมือนกันนะครับ กรรมการนะครับ ตรงนี้จะรันเลขนัมเบอร์มานะครับผม ตรงนี้เขียนเป็นพระครู ธรรมพราธรนะฮะผมสะกดผิดก็ขออภัยนะครับวงเล็บพรมนะครับ วัดพานุภาพนะครับฉลองแชร์ยิกนะครับ97ปีนะครับ ตามนี้เลยนะครับ หน้าหลวงพ่อท่านผมก็สวยๆเลยนะครับคมๆเลยนะฮะ ไม่เป็นการเสียเวลาเรามาลงกล้องกันเลยดีกว่าครับ นี่ดูหน้าท่านนะครับ โอ้โห ชัดๆเลยนะฮะ นี่ใกล้เกินไปป่ะครับ นี่กรรมการนะครับตรงนี้เขียนกรรมการนะครับชัดๆเลยนะฮะ นี่ อ๋อ ต่อโค้ดเฮงนะฮะสังกตินะครับ ตอนแรกผมมองเป็นกอไก่นะฮะ พอลงกล้องก็จะเป็นคำว่าเฮงนะครับ สวยงามฮะดูหน้าท่านอีกทีนะครับ เหมือนมีชีวิตเลยนะฮะ โอ้ยนี่ดูเลขนัมเบอร์นะครับ ชัดๆเลยนะฮะ พระครูธรรม พราธรนะครับ ผมนะฮะวัดพานุภาพนะครับ แสยิก โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ เอาเหรียญพุทธซ้อนมาให้ทุกท่านได้รับชมนะฮะถ้าชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับ แล้วกด ฝากติดตามนะครับ คลิปใหม่ๆของผมนะครับว่าจะเอาอะไรมาให้พี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านได้รับชมนะฮะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ กราบสวัสดีครับผม